สวัสดีครับ ก็ ขอทักทายทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิก เพื่อนครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูพิเศษสอนครูอัตราจ้าง หรือพนักงานราชการนะครับ รวมถึงผู้ที่ เป็นนักศึกษาจบใหม่นะครับ ที่ติดตามเพจนี้นะครับ แล้วทุกคนก็มีเป้าหมายเหมือนกันว่าจะ สอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับ ในสนามสอบต่างๆโดยเฉพาะในสนามสอบของอาชีวศึกษานะครับ ซึ่งรอบ การสอบที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็จะเป็นการสอบรอบทั่วไป นะครับ ก็จะมีในส่วนของ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะครับ ก็คือการอ่านหนังสือนะครับ ทำแบบทดสอบต่างๆ เพื่อให้ ตัวเรานะครับมีความพร้อมที่สุดในการที่จะเข้ารับการทดสอบ จากผู้จัดสอบในแต่ละสนามสอบนะครับ ฉะนั้นวันนี้เองนะครับทีมงานโมไนติวเตอร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของหนังสือมาแนะนำนะครับให้กับทุกท่านที่ กำลังจะเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบนะครับ หรือเตรียมตัวอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีในส่วนของหนังสือ ที่เป็นเล่มที่จะใช้ในการอ่านสอบนะครับมีเพียงชีต มีเพียงเอกสารที่ไปดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาอ่าน ไปปริ้นมาเก็บไว้อ่าน แล้วก็ ปัญหาสำคัญของมันก็คือมันกระจัดกระจายนะครับ แล้วเวลาที่ท่านจะเอามาอ่าน มันก็รู้สึกว่า มันตามหายากเหลือเกินนะครับ ในบางเวลาเนี่ย อย่าง คนในทีมงานของเรานะครับ ตอนอ่านหนังสือก็จะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เวลาจะหาเรื่องนี้มาอ่านเนี่ย เผลอหยิบไปไว้อีกที่หนึ่งหาไม่เจอเลยนะครับ แต่เวลาไม่หานี่จะเจอนะครับ หรือโดยรวมแล้วเนี่ย มันกระจัดกระจายมันรู้สึกว่า ในการอ่านสอบของเรามันรู้สึกมันยุ่งยากเกินไปเนี่ยนะครับ นั้นทีมงานของเราเนี่ยก็เลย รวบรวมเนื้อหาต่างๆนะครับ มาเก็บไว้ ให้เป็นหนังสือเล่มเดียวแล้วกันนะครับ ในแต่ละเรื่องนะครับ โดยเฉพาะในการสอบ ในรอบทั่วไปที่ต้องใช้เกณฑ์การสอบว14นะครับ จะมีการสอบทั้งหมด3ภาค อย่างที่เคยนำเสนอในคลิป ก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ จะมีสอบภาคกนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะข้อสอบคล้ายของกพนะครับ สอบภาคขนะครับ แล้วก็สอบภาคค ที่จะเป็นในส่วนของการนำเสนอแฟ้มผลงานแล้วก็สอบสัมภาษณ์นะครับฉะนั้นภาคคอมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ในการเริ่มต้นเข้าสู่สนามสอบเนี่ยมันจะมาสำคัญตอนภาคกกับภาคขอนั่นเองนะครับ ฉะนั้นทีมงานของเราก็เลยทำหนังสือออกมาเป็น หลายๆเล่มด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้จะมีในส่วนของหนังสือที่ ออกมาให้ท่านเอาไปอ่านก่อนนะครับ ก็จะเป็นหนังสือในส่วนของ ภาคกนะครับในหัวข้อความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี นะครับ เล่านิดหนึ่งภาคกเนี่ยมันจะมีการสอบอยู่ทั้งหมด2ส่วน3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกจะเป็น เกี่ยวกับ พื้นฐานนะครับคณิต ภาษาไทยแล้วก็หลักการเหตุผลต่างๆนะครับส่วนที่2จะเป็นส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ50ข้อ แล้วก็ส่วนที่3ของภาคกก็คือเรื่องนี้ครับความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ย ถ้าให้เดาข้อสอบก็อย่างน้อยก็50ข้อ50คะแนนนะครับ แล้วก็เนื้อหาในส่วนตรงนี้ ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะนะครับในส่วนเนื้อหาเริ่มต้นเลยนะครับเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน นะครับพวกนี้ มีในส่วนของ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ มีหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หน้าที่และความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับ และจะปิดท้ายด้วยเรื่องเจตคติและจริยธรรมสำหรับข้าราชการ เนื้อหาในส่วนของภาคกเนี่ยในหัวข้อเนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะมีหัวข้อหลัก อยู่ประมาณ5เรื่องนะครับแต่ละเรื่องนะครับก็จะมีบทกฎหมายย่อยๆลงไปอีก ถ้าให้ท่านไปหาในส่วนของเอกสาร จากอินเทอร์เน็ตจากตามเว็บพระราชกฤษฎีกาต่างๆเนี่ย ตามราชกิจจานุเบกษาเนี่ย ท่านสามารถทำได้แน่นอนนะครับ แต่ทีเนี้ย มันเยอะครับเนื้อหามันเยอะจริงๆนะครับอย่างเช่นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองอันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ก็เยอะนะครับ สรุปแล้วเนื้อหามันกระจัดกระจายมากนะครับงั้นเราก็เลย สร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาโดยรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง มาไว้ในหนังสือเล่ม เหล่านี้ครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับมีในส่วนของข้อสอบ ให้ท่านได้ทดลองสอบด้วยนะครับ ข้อสอบก็อย่างน้อยก็ประมาณ500ข้อขึ้นไปนะครับ ทีนี้หลายท่านนะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จาก YouTube นะครับหลายๆสำนักหลายๆติวเตอร์หรือ หลายๆกูรูนะครับที่มาให้ความรู้แบบฟรีๆอันนั้นก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้า มันเป็นปัญหาของท่านในการที่จะหาเนื้อหามาอ่านเนี่ยแล้วมันไม่รู้จะไปจบที่เอกสารตัวไหนเนี่ย ก็ลองหยิบ หนังสือนะครับของทีมงาน เราไปลองอ่านดูนะครับ จะเป็นหนังสือในชุดแรกนะครับภาคกความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี นะครับ ภาคกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันจะมีอยู่3ส่วนอีก2ส่วนเราจะไม่ทำนะครับเพราะว่าเราไม่ถนัด มันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ ภาษาไทยอันนี้เราไม่ถนัดเราไม่ทำออกมานะครับ ภาษาอังกฤษยิ่งไม่ถนัดไปกันใหญ่ฉะนั้นเราจะทำในสิ่งที่เราถนัดก็คือเรื่องของความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนื้อหาทุกอย่างอัดแน่นลงไปในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อันนี้ผมมารีวิวหน้าปก แล้วก็เล่า บทสรุปของหนังสือให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ จัดจำหน่ายในรูปแบบไฟล์ PDF นะครับราคา250 บาทถ้าเป็นหนังสือ นะครับเนี่ยเล่มสีแดงเนี่ย เป็นรูปเล่มหนังสือจะจำหน่ายอยู่ที่350 บาทแต่ว่าตอนนี้ทางทีมงานยังไม่สะดวกในการที่จะ ดำเนินการ ทางด้านของหนังสือเพื่อให้กับท่านนะครับก็เลยจัดจำหน่ายเป็นชุดไฟล์ PDF ให้ท่านเอาไปเปิด ในแท็บเล็ต ในมือถือหรือเอาไปปริ้น มาไว้อ่านก็ได้นะครับ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะอย่าง หลายๆคนในทีมงานของเราเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะซื้อเป็นไฟล์นะครับตอนที่แบบ ยังเป็น ครูตัวเล็กๆอยู่นะครับก็ซื้อไฟล์มาแล้วก็มาอ่านในแท็บเล็ตแล้วก็อะไรพวกนี้กันนะครับก็ถือว่าสะดวกพอสมควรแต่ถ้าท่านใดมีความต้องการที่เป็นรูปเล่มจริงๆนะครับก็สามารถทัก แชทนะครับเข้าไปใน inbox ของแฟนเพจได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์เอาไว้ เดี๋ยวจะรวบรวมทั้งหมดแล้วก็จะดำเนินการจัดส่งให้ในภายหลังนะครับ นะแต่ถ้าเอาสะดวกเลยก็เป็นชุดไฟล์ PDF นะครับ ฉะนั้นเล่มสีแดงเนี่ยบอกได้เลยว่ามีเนื้อหาแล้วก็มีข้อสอบ มากกว่า500ข้อให้ได้ลองปฏิบัติ ลองทดสอบกันดูว่าจากที่อ่านเนื้อหามาเนี่ย ท่านทำได้ประมาณกี่ข้อนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราจะไปเป็นข้าราชการครูด้วยนะครับ นั้นจะมีส่วนนั้นเสริมมาให้ คือ การสอบเนี่ยมัน ไม่ได้สอบเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยในแต่ละเรื่องหรือความรู้อื่นที่มันเป็นพื้นฐานของเรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับฉะนั้นเราก็เติมในส่วนนั้น อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เล่มสีแดงนะครับเนื้อหาบวกกับข้อสอบในราคา210 บาทถ้าเป็นไฟล์ PDF ถ้าเป็นหนังสือ350 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจจะเอาไปอ่านนะครับ ก็ทักแชทเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานเราคอย ตอบกลับไปนะครับ แต่ถ้าท่านมีหนังสืออ่านอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับก็อ่านหนังสือเล่มนั้นไปเลยเพราะว่าอันนี้นะครับเราทำขึ้นมาอาจจะ ช้ากว่าสำนักอื่นนะครับ แต่ว่ามันก็มีในส่วนของเนื้อหาที่คิดว่ามันครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์การสอบหลายๆสนามที่ผ่านมาเนี่ย ก็เอาตรงนั้นแหละครับมาจับใส่กับหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้น ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีกับท่านนะครับแต่ถ้าสนใจก็ inbox เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับอันนี้หนังสือเล่มสีแดงนะครับส่วนเล่มสีเขียวเนี่ย มันมีปัญหาอย่างนี้นะครับไม่ใช่ปัญหาหรอกมันเป็นความต้องการของ หลายๆท่านนะครับที่บอกว่า เนื้อหาเนี่ยอ่านมาเยอะแล้วอ่านมาทุกสำนักแล้วไปดู YouTube สำนักอื่นมาแล้วนะครับ ไปดู YouTube จากกูรูคนนั้นคนนั้นคนนี้คนนั้นมาแบบ จนความรู้เต็มแล้วนะครับทีนี้อยากจะท้าทายนะครับก็เลยแยกข้อสอบออกมาไว้ในหนังสือเล่มสีเขียวต่างหากเลยนะครับจะไม่มีเนื้อหาให้ท่านอ่านนะครับจะมีเพียงข้อสอบให้ท่านได้ เข้าไปลองทดสอบในแต่ละเรื่องย่อยๆนะครับซึ่งมีข้อสอบมากกว่า500ข้อนะครับ จัดจำหน่ายเป็นในรูปแบบของไฟล์ PDF แค่100 บาทเท่านั้นนะครับ นั้นเล่มสีเขียวจะมีแค่ข้อสอบส่วนเล่มสีแดงจะมีเฉพาะ <laughs> เล่มสีแดงจะมีเนื้อหากับข้อสอบนะครับเล่มสีเขียวจะมีเฉพาะข้อสอบเพียงอย่างเดียว มีเฉลยให้ด้วยนะครับไม่ใช่ผมพูดแต่ว่ามีข้อสอบแต่ไม่มีเฉลยให้ <laughs> มีเฉลยนะครับก็ทำเสร็จปั๊บ ก็มีเฉลยให้เฉลยนะครับ นั้นเราก็จะได้รู้ว่า จาก50ข้อในเรื่องนั้นเราทำได้ทั้งหมดกี่คะแนน ในครั้งที่1ครั้งที่2อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นทั้งสองเล่มนี้นะครับเป็นเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าแยกสัตว์แยกส่วนออกเป็นแต่ละเล่มนะครับถ้าท่านต้องการเนื้อหาบวกข้อสอบ ก็จบที่เล่มแดงเล่มเดียวนะครับแต่ถ้ามีเนื้อหาอ่านเยอะแล้วอยากได้ข้อสอบอย่างเดียวก็เล่มเขียวนะครับ นะ ในส่วนของ หนังสือนะครับในชุดแรกภาคก ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี ส่วนหนังสือหลายๆเล่มที่จะตามมานะครับ จะอยู่ในส่วนของภาคขอนะครับโดยเฉพาะ ภาคขอในหัวข้อกฎหมายการศึกษานะครับ เดี๋ยวน่าจะไม่เกิน กลางสิ้นเดือนนี้น่าจะมีออกมาอีกหนึ่งเล่มให้ท่านได้ ลองเอาไปอ่านดูนะครับ ก็เป็นการกลั่นกรองจากประสบการณ์ทั้งหมดลงไปในหนังสือ ฉะนั้น หนังสือทุกเล่มมันเหมือนกันนะครับก็คือมันมีตัวอักษรแต่ว่าประสบการณ์ที่ หลายๆท่านที่เป็นสำนักติวเขาเติมลงไปเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันซึ่งตรงนี้เองนะครับก็จะเป็น จุดที่แต่ละท่าน เลือกที่จะซื้อหนังสือกับเราหรือจะซื้อหนังสือจากที่อื่นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความไว้วางใจนะครับแล้วก็ผลงานของหลายๆท่านที่ผ่านมานะครับแต่ต้องบอกว่าของเรานี่จัดประสบการณ์ลงไปในนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ภาคขอวิชาการศึกษาอันนี้ก็จะจัดหนักจัดเต็มให้นะครับ ฉะนั้นถ้าหลายๆท่านที่ต้องการจะหาหนังสือเกี่ยวกับการสอบครูผู้ช่วย ในรอบทั่วไปและก็รอบกรณีพิเศษหรือรอบคนในเนี่ย ในสังกัดอาชีวศึกษาเนี่ยก็เตรียมตัวนะครับ ทีมงานเราก็ จะพยายามสร้างสรรค์หนังสือออกมาให้กับท่านได้ ลองเอาไปอ่านนะครับ ส่วนดีไม่ดีก็ค่อยไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านแน่นอน หนังสือเล่ม2เล่มนี้นะครับเป็นเรื่องเดียวกันแยกเป็นส่วนแค่นั้นเองทีนี้พาไปดูในส่วนของเนื้อหาเล็กน้อยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เล่มแรกนะครับเล่มสีแดงนะครับ ก็จะมีจำนวนหน้าอยู่ทั้งหมดประมาณ300กว่าหน้านะครับท่านั้น อย่างที่ผมบอกนะผมจะอัดเนื้อหาลงไปอย่างเต็มที่นะครับ คือเน้นเนื้อหาไว้ก่อนนะครับ เพราะถ้าท่านมีหนังสืออ่านแล้วมันเนื้อหามันรวบรวมไว้ที่เดียวกันมันจะง่ายนะครับมันไม่ต้องแบบแบกอะไรไปเยอะนะครับ แต่ ผมก็ เชียร์นะครับถ้าท่านที่แบบสามารถที่จะหา เอกสารหรือชีตต่างๆมาอ่านด้วยตนเองได้อันนี้ก็สนับสนุนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องลงทุนในส่วนของการเสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าท่านที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการสอบมาก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนมาอ่านอะไรยังไงพวกนี้นะครับก็หนังสือเล่มนี้ก็จะมีคำตอบให้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของสารบัญนะครับ ดูกันแบบคร่าวๆนะครับว่าเหตุที่เราจะอ่านมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ300กว่าหน้านะครับ นั้นเราก็จะเริ่มตั้งแต่หน้าที่5เป็นต้นไปเป็นส่วนเนื้อหานะครับ ผสมประสานกันไปฉะนั้นโอ้โห จบที่เล่มสีแดงนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นะครับ ก็ถ้ามัน อย่างที่ผมบอกเนื้อหามัน แต่ละสำนักเขาทำมาไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นส่วนข้อสอบนะครับขออนุญาตไปเร็วนิดหนึ่งนะให้ท่านดูคร่าวๆนะครับ นะอันนี้ก็เป็นส่วน ทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้ที่อะไรครับ ในเพจนะครับเคยโพสต์ไว้แล้วนะครับปักหมุดไว้ด้วยนะ เนื้อหาคร่าวๆนะครับ คุ้มนะครับเนื้อหาอยู่ในนี้แต่จะอ่านหรือไม่อ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอะไรครับ การปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับมันจะมี เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดแล้วก็บทลงโทษเวลาที่เรากระทำผิดนะครับ อย่างเช่นตำรวจนะครับที่เอารถในส่วนของ รถตำรวจนะครับไป ขับไปมั่นผู้สาวนะครับอยู่ทางภาคใต้อันนั้น ถือว่าเป็นการกระทำผิดทางราชการนะครับในคดีอะไรนั้นนะครับผมก็จะมีในส่วนของฐานความผิดแล้วก็จะมีบทลงโทษให้ท่านไว้อ่านแล้วนะครับเรียบเรียงเป็นแบบบทสรุปง่ายๆนะครับ แต่ถ้าท่านไปอ่านไปดาวน์โหลดจากตัวเว็บราชกิจจานุเบกษามาอ่านก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะเป็นภาษาที่เป็น เขาเรียกว่ามันเป็นภาษากฎหมายเกินไปบางทีเราอาจจะอ่านแล้วมันงงตกลงแล้วมันคืออะไรเนี่ยนะครับ งั้นหนังสือของเราจะออกแบบมาแบบให้อ่านง่ายๆนะครับ ในบางตอนที่มันเป็นกฎหมายจ๋าๆเราก็จะไม่ตัดนะครับแต่เราจะเน้นเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์น่าจะออกข้อสอบให้นะครับอย่างประมวลกฎหมายอาญาตรงนี้นะครับก็มันจะมีตั้งแต่มาตรา147จนถึง166ที่มันเป็นความผิด ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ งั้น เวลาที่เรามาทำงานแล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหรือเรากำลังจะกระทำความผิดอยู่เนี่ย ถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะไม่กระทำนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะเอาความรู้ไปสอบอย่างเดียวนะแต่เรารู้แล้วเราสามารถจะปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่า ทุกอย่างที่เป็นกฎหมายมันเขียนดักไว้ เวลาคนทำผิดคุณก็จะได้รับโทษตามนั้นฉะนั้นถ้ารู้ก่อนที่จะไปปฏิบัติงานจริงก่อนที่จะไปสอบก็จะได้เปรียบคนอื่นนะครับ นะฉะนั้นเรารวบรวมมาเป็นแบบง่ายๆนะครับแล้วก็มีคดีตัวอย่างด้วยนะครับเกี่ยวกับ ศาลฎีกาตัดสินยังไงถึงเป็นโทษนี้นะครับโอ้ ขนาดผมเขียนกับทีมงานนี่ก็อ่านแล้วยังเพลินนะครับอันนี้ไม่ได้มาชมเอกสารตัวเองนะหมายถึงว่า นะครับแสดงว่าไอ้ที่เราปฏิบัติงานในหน่วยงานราชการมาเนี่ยหลายๆอย่างที่เราทำเนี่ย ไม่ผิดหมดเลยนะครับ นะบางครั้งบางทีนะครับ ติดคุกแล้วนะครับโดนปรับโดนโทษประหารด้วยก็มีนะครับบางอย่างที่แบบบางคนทำหรือว่าเราทำเนี่ยนะครับ นั้นรู้ก่อนก็จะเป็น เครื่องป้องกันเรานะครับ ไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิด รวมไปถึงในส่วนของ เนื้อหาใหม่ล่าสุดนะครับของ เขาเรียกว่า คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับที่ออกในส่วนของ มาตรฐานทางจริยธรรมของครูออกมานะครับซึ่งไปอ้างอิงกับมาตรฐานทางจริยธรรมของส่วนกลางที่ออกมามี7ข้อใช่ไหมครับแต่ของครูเนี่ยจะออกมามีทั้งหมด ฉบับร่างมี9นะครับแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยก็ตัดเหลือ8นะครับในส่วนนี้เราก็มีเนื้อหาให้ดูนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยของพฤติกรรมตัวอย่างด้วยนะครับฉะนั้นใครกำลังหาเนื้อหาส่วนนี้อยู่พอดีก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงมันจะมีเกี่ยวข้องกับ จรรยาบรรณของวิชาชีพเล็กน้อยนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาออกข้อสอบด้วยก็เลยเติมเต็มเนื้อหาตรงนี้มา โอ้นะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ประเภทของข้าราชการแล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นท่าน หาหนังสือภาคกการเป็นข้าราชการที่ดีอ่านอยู่เนี่ย ก็น่าจะจบอยู่ที่เล่มนี้เลยนะครับ นะ ลองดูนะครับเผื่อท่านใดหาหนังสืออ่านอยู่นะครับ และในส่วนของทีมงานเราเนี่ยก็ จะบรรยายให้ฟังด้วยนะครับในบางโอกาสที่มีเวลาจริงๆนะครับ ข้าราชการไทยในยุค 4.0 เป็นยังไงนะครับโอ้โห แน่นอนครับรัฐบาลผลักดันให้ข้าราชการทุกคนเป็น 4.0 ฉะนั้นเราในฐานะที่จะไปเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นข้าราชการฝ่ายพลเรือน หน่วยงานหนึ่งนะครับก็ จะต้องปฏิบัติตาม นโยบาย 4.0 ด้วยฉะนั้นเราจะเอาในส่วนของ องค์ความรู้ตรงนี้ ไปจัดการยังไงอันนี้ก็ค่อยมาดูกันนะครับแล้วก็ตัวอย่างข้อสอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารจากทีมงานของเราไปก่อนก็ติดตามทางแฟนเพจไปก่อนนะครับ หรือจะมีในส่วนของกลุ่มที่แจ้งข่าวสารเข้าไปนะครับ นั้นเล่มที่1นะครับเนื้อหาบวกข้อสอบนะครับแล้วก็มีเฉลยให้ในตัวนะครับ นี่คือการ เอามาบอกกับทุกท่านเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ หนังสือเตรียมสอบครูผู้ช่วย ภาคกความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเล่มสีแดงนะครับเนื้อหาครอบคลุมทั้งหมดตามหลักเกณฑ์สอบว.14 เลย นะครับ ไม่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษไม่เกี่ยวกับพวกภาษาไทยเราเน้น ในสิ่งที่เราถนัดก็เลยทำเป็นหนังสือเล่มนี้ออกมาจำหน่ายเป็นไฟล์210 บาทนะครับถ้าเป็นหนังสือ310 บาท แต่อาจจะได้ช้านิดหนึ่ง ตัวอย่างที่เป็นข้อสอบนะครับตัดเฉพาะข้อสอบออกมาเหตุผลอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าหลายท่านทำหน้าที่หนักเกินไปทำหน้าที่ทุ่มเทกับงานตรงนั้น มากเกินไปจนไม่มีเวลาอ่านก็เอาข้อสอบไปเทรนนิ่งกันนะครับ เหมือนมีหลายๆสำนักที่เขาทำเป็น อะไรนะครับพันๆข้อออกมาให้กับหลายคนได้ลองเอาไปอ่านก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับนี่จัดหนักจัดเต็มเนื้อหาแล้วก็ไปทำข้อสอบดีกว่านะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็จัดไปนะครับ หรือถ้าใครอ่านหนังสือหมดแล้ว อยากจะลองข้อสอบก็มาลองกับหนังสือเล่มนี้นะครับ ไฟล์ ละ100บาทนะครับมีประมาณ130กว่าหน้านะครับอันนี้ก็เยอะเหมือนกันเนาะ เนื้อหาก็ครอบคลุมเลยนะครับ เนี่ยครับตามสารบัญนะครับ ก็พร้อมนะครับทั้ง2ไฟล์นี้นะครับพร้อมให้ทุกๆท่านได้ลองตะลุยดูนะครับ ฉะนั้นบทสรุป ของการมานำเสนอหนังสือให้กับท่านได้ชมก็มี2เล่มนะครับเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด ที่สำคัญนะ หนังสือทุกเล่มที่ท่านสั่งไปนะครับเนี่ย ถ้ามันมีการอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่ๆทั้งหมดเนี่ย ก็ จะส่งไฟล์อัปเดตให้กับท่าน โดยที่ไม่ต้องมาเสียตังค์เพิ่มเติมเลยนะครับ พูดง่ายคือถ้าซื้อครั้งเดียวนะครับแล้วผมมีข้อมูลท่านเอาไว้ ก็จะส่งไฟล์อัปเดตให้กับท่านตลอดนะครับทั้งสองเล่มนี้เลยนะ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ท่านได้ประโยชน์จากการเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านให้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว ก็ติดตามได้จากแฟนเพจของเราโดยตรงนะครับ บางช่วงบางตอนอาจจะมีการความเคลื่อนไหวเลยเพราะว่าภารกิจเยอะนะครับ ส่วนบางช่วงบางตอนก็อาจจะเยอะข้อมูลเยอะเกินไปก็ แสดงว่าว่างนะครับ หรือเข้าไปรับชมในส่วนของคลิปต่างๆนะครับย้อนหลังที่ช่อง YouTube ช่องโมไนายได้นะครับ จะมีคลิปอัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะ นั้นในส่วนของวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการแนะนำหนังสือนะครับถ้าสนใจก็ทักไปใน inbox ได้เลยนะครับ หรือมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะครับยินดีจะตอบคำถามทุกๆท่านนะครับหลายๆท่านที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสอบถามจากข้อมูลจากเพจของเรา ก็ได้คำตอบไปหลายคนนะครับซึ่งเราก็พยายามหาคำตอบที่มันถูกต้องมาให้ นะครับและหลายท่านที่สั่งซื้อหนังสือไปแล้วนะครับถ้ายังฟังอยู่ตอนนี้ก็ รีวิวกลับมาได้นะครับจะให้ปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงก็ยินดีนะครับเพราะว่า เราโอเพนให้กับทุกท่านนะครับไม่ใช่ว่าสั่งซื้อของเราไปห้ามติห้ามชมนะครับก็ได้หมดนะครับ รวบรวมทุกอย่างสร้างสรรค์เป็นผลงานให้กับท่านได้เอาไปเตรียมตัวในการสอบครูผู้ช่วยนะครับ หวังว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับท่านในการเตรียมตัวสอบ คาดว่าจะเปิดสอบ ในไม่ช้านี้แน่นอนเพราะครูก็ฉีดวัคซีนแล้ว นักเรียนก็จะได้ฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นา ในเดือนหน้านี้เอง ฉะนั้นเทอมต่อไปก็อาจจะมีการ เปิดสอน ตามปกติเหตุการณ์ก็อาจจะปกติขึ้นหรือเปล่า จนนำไปสู่การเปิดสอบ ตามที่ทุกคนตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะต้องไปลงสนามสอบนั้น คำถามที่สำคัญก็คือพร้อมหรือยังครับ นะครับถ้าใครพร้อม ก็ สบายตัวกว่าคนที่ยังไม่พร้อมเลยนะครับ งั้นหลายท่านมาตื่นตัวตอน2เดือนสุดท้ายไม่ได้นะครับ ต้องตื่นตัวตั้งแต่วันที่เราจบการศึกษามาแล้วหรือ ตั้งแต่วันแรกที่เรามาทำงานครูนะครับจะต้องเตรียมตัวในการเป็นครูผู้ช่วยซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตและครอบครัว ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ งั้นวันนี้แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ